ก่อนหน้านี้นะคะ Boston Dynamics นะจำได้ไหมบริษัท Boston Dynamics เขาพัฒนาหุ่นยนต์
หุ่นยนต์นะ
เขาเคยมีหุ่นยนต์4ขาสุดล้ำตอนนั้นน่ะมันเรียกชื่อว่า Spot ค่ะ Spot สามารถเคลื่อนไหวได้บนพื้นผิวต่างๆได้อย่างคล่องตัวล่าสุดค่ะบริษัทจากประเทศจีนบริษัทจีนนี้ชื่อว่า Unitree Robotics พัฒนาหุ่นยนต์4ขาเคลื่อนไหวได้อย่างน่าทึ่งเช่นเดียวกัน แต่มีราคาถูกกว่า Spot ของ Boston Dynamics มากเลยทีเดียวนะคะหุ่นยนต์ดังกล่าวของประเทศจีนนี้มีชื่อว่า Unitree Go1 มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,700 เหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 84,200 บาทค่ะ ในขณะที่หุ่นยนต์ Spot ของ Boston Dynamics มีราคาอยู่ที่ 74,500 เหรียญหรือประมาณ 2.3 ล้านบาทโอ้โหจีนนี่ทำออกมาแข่งกับ
สุดยอดนะครับ
เออทำมาแล้วถูกกว่าเขาด้วยอ่ะดีกว่าเขาด้วยนี่นี่นี่ดูมันนะเฮ้ย
ถูกกว่านี่ผมคำนวณแล้วนี่28เท่านะครับพี่ตาถูกกว่า 28เท่าเลยนะครับ
ถูก
เรียกว่า
อืม
ทาง Unitree เนี่ย Robotics นะครับของจีนนะครับเผยวิดีโอตัวที่กำลังแสดงอยู่เนี่ยนะครับวิธีการสาธิตการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ตัวใหม่ล่าสุด
ค่ะ
Unitree Go1 นะครับน่าสนใจมากเพราะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถวิ่งตามผู้ที่กำลังออกกำลังกายได้นะครับแล้วก็ในทีวีเนี่ยเขาโชว์ว่าเอาขวดน้ำวางใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนกับเราไม่ต้องถือขวดน้ำเวลาวิ่งเพราะว่านี่จะเป็นอุปสรรคของนักวิ่งทุกคนนะฮะจะสังเกตว่าเวลาวิ่งมาราธอนใช่ไหมพี่ตาต้องมีจุดที่แบบให้บริการน้ำดื่มวิ่งไปแล้วก็หยิบดื่มน้ำไปตัวนี้ก็เลยถูกโฆษณาว่าเอ้ยเขาสามารถที่จะวิ่งตามแล้วก็
<laughs> เออ เออ
carry ตัวwater bottle นะครับให้กับนักวิ่งได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสิ่งที่ทางบริษัทกำลังดำเนินแนวทางไปอยู่เนี่ยผมว่ามันจะไม่ใช่แก้ปัญหาแค่เรื่องของน้ำดื่มนะพี่ตามันน่าที่จะพัฒนาขึ้นยกตัวอย่างเช่นถ้าเอาไปใช้เวลากลางคืนเนี่ยมันมีไฟด้วยนะครับมันสามารถที่จะนำทาง
ค่ะ อะฮะ อา โอ้
ใช่ไหมงั้นการนำทางของเจ้า robot ตัวนี้มันน่าจะช่วยเหลือผู้ที่อาจจะมีความพิการทางสายตาได้นะครับหรือนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเอาไปใช้ในการค้นหาครับพี่ตาแทนที่สุนัขตำรวจใช่ไหมครับวันนี้เรามีสุนัขตำรวจที่ต้อง
อา
train ในการค้นหา บางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นสมมุติว่ามีตึกถล่มนะครับเราต้องการคนเข้าไปไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าในอนาคตเนี่ย
อา
robotic เหล่านี้จะถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ในวิธีการเหล่านั้นเลยครับพี่ตา
โอ้โฮดูสิเนี่ยระหว่างที่คุณอาร์ตเล่าไปดิฉันก็ดูนะมันคือคล้ายๆกับคนเลี้ยงหมาอะพูดง่ายๆคนมีสัตว์เลี้ยงนะแต่อันนี้มันเป็นหุ่นยนต์เห็นไหม
ครับ